สบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราช ที่ อันนี้เป็น ถนนไปงามเนาะนี่เป็น ตลาดเก่า ตอนนี้เราอยู่ที่ รถไฟเนาะ ไฟใต้ดินอะไร แนวท่าโมอยู่เนาะ เดี๋ยวสิเมื่อห้อง เมื่อคืนนี้บ่ได้เมื่อห้องเลยนอนอยู่นี่เลย นอนอยู่ห้อง เล่ร่อนขนาดช่วงนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝากเนาะหมู่ลงมาแต่บ้านเอาของกระเจ้าฝากลงมาให้ เอาของฝากไปให้เขา เขาอยู่ไอคอนไอคอนสยาม เอาตอนนี้สิไป นั่ง รถไฟใต้ดินนี่ไปสยามไปสยาม แล้วก็ต่อจากสยาม ไปไอคอนเนาะ สอง สอง สองต่อน่าจะสองต่อ ต้องสองต่อ เป็นอย่างเราต้องเลือกรถไฟเนาะ เพราะมัน มันไว แล้วก็ น่าจะประหยัดมัน มาแล้ว กินข้าวอยู่ไส น้ำเหมือนไม่อาบน้ายังไม่ล้างก็ ซื้อข้าวกล้องกินยังว่าสิแซ่บกว่ากินเฟออยู่ อย่าลืมด้วยนะ โอเคตอนนี้เราจะ ลงไปซื้อตั๋ว ไปไอคอนนะ โอ้ เมื่อยเลย บ่น่าเกินทิศสองทิศนะทุกคน เจออยู่บ้าน มาเลี้ยงงัว มานี่ก็ค้านเนาะเฮ็ดงานการค้านแฮงเลย ที่ได้อยากถ่ายคลิปไปนู่นไปนี่ไปเที่ยว คือสิดีวะมีคนเบิ่งฮะ เบิ่งบ่ขอเบิ่งหลายเบิ่งสัก คลิปละซาวสามสิบคนก็โอเคนะ หือ ต้องเบิ่งหลาย ต้องขอเบิ่งหลายนะ เบิ่งสอง ซาวสามสิบ เฮ็ดงานนี่มันแบบเบื่อแล้ว เฮ็ดจนเบื่อแล้ว เฮ็ดตั้งแต่อายุสิบเจ็ดมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่นะ เฮ็ดก็บ่พอสิได้หยัง แต่ได้กินไป มื้อเหลือใช้เล็กน้อย โอ้ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราสิซื้อตั๋วไป ซื้อตั๋วไปไสวะ ไปสีลมเนาะ เท่าใดวะ เอามาร้อยหนึ่ง บ่มีเงิน เอาเงินนำเลา เดี๋ยวซื้อตั๋วไปสีลมเนาะ สีลมแล้วก็ โอเค สีลมสองครับ แล้วก็เข้าไป ครับ อันนี้จะไป โคตรสูงเลยนะ อันนี้ยังแม่น เออ เหี้ย อยู่เทิงบ่ทันซ้ำเนาะขบวนนี้ ไปก่อนละ เมื่อย ต้องไปอดหลับอดนอนเนาะ ไปนี่ก็ มีแต่ไปก็ไปค่าหยุดงาน แค่นี้แต่มีหมู่เนาะ <laughs> ว่าป่วงก่อนเฮ็ดเวียก จะได้สิได้มีกำลังใจเฮ็ดเวียกโดนๆเนาะ อยู่นี่ต้อง มาอยู่นี่ต้องเฮ็ดเวียกเนาะ บ่เฮ็ดเวียกนี่บ่มีเงิน เงินนี่ใช้เปลืองแรงเลย ค่าแรงนี่ใช้วันต่อวัน ถ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่ โอ้ เงินพันสองพันนี่อยู่บ่ได้โดนนะ ซื้อ ข้าวซื้อน้ำกินเนาะ เลยนะ คันมาเที่ยวนี่สบายนะทุกคน มาเที่ยวนี่ ถ้าอยากไปเที่ยวนอก นอกต่างจังหวัดนะ บ่แม่นนอก ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเกาะจั่งซี้นะ ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามีคนเบิ่งหลายกว่านี้ได้ไปแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิด เที่ยวเกาะก็บ่แพงแล้ว นั่ง นั่งรถไฟไป นั่งรถไฟไปก็ จากจากกรุงเทพไปก็สามสี่ชั่วโมง ฮอด แล้วจั่งก็นั่งรถตู้ ออกมาแต่บ้านก็นั่ง นั่งทัวร์มา ทัวร์มาลง เราต้องนั่งมาตอน เราสิมาแต่บ้านไปเที่ยวพู้นเนาะ เราต้องนั่ง มาตอนแลงเนาะเพื่อให้มันฮอดพี้ ห้าหรือหกโมงมาพี้ฮอดห้าหกโมงแล้วเราก็ไปขึ้นรถไฟต่อเลย ไปพัทยา ไปเที่ยวพัทยา ขึ้นรถไฟต่อแล้วก็ ฮอดพู้นก็ ขึ้นเจ็ดโมงแปดโมงฮอดพู้นก็ สิบเที่ยงนี่แหละ ไปนอนอยู่เกาะชิวๆเลย อยากมีโอกาส มีหมู่ สองคนสามคนก็ม่วนนะพอดีกำลังม่วน เที่ยวนะ คนเที่ยวหลาย มันก็ บ่ได้ใช้เงินหลายขนาดนั้น คันเราไปเป็นคันเราไปแท็กซี่แท็กซี่ซี้มันสิเบิดหลาย เราไปรถประหยัด เราประหยัดนี่บ่เบิดหลายค่าเดินทาง เรามาแต่บ้านเรามันแพงกว่าอีก นั่งทัวร์มา หกร้อยหกร้อยกว่าบาทเกือบเจ็ดร้อยแล้ว มานี่มาไปนู่นนั่นนี่ เบิดบ่หลาย ต่อคนเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เราจะไปแล้วละ เจอกันอยู่สีลม โอเคทุกคนมาแล้ว อ่า โอเค ไปแล้วทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะ ฟังเสียงไว้เลย
สถานีต่อไป สถานีหัวลำโพง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรอตช
มันสามป้ายนะ
ได้ที่สถานีนี้
สามป้ายพอดีป้ายที่สี่ฮอด
Next station หัวลำโพง Opening doors.
โอเคเจอกัน ภาพเนาะ นี่เราจะไป เจริญนครเนาะ พาเสี่ยไปส่งของผู้สาว นี่คือวิวข้างนอกเนาะวิวโคตรดีเลย ตอนนี้จะเป็นกระจกหมดเนาะ เบิ่งวิวดิ สวย นี่คือเสียเขาเนาะ เอาของให้ผู้สาว เสียของไปส่งให้ผู้สาวแล้วคืนนี้ขอนอนห้องสาวแล้วนะเสีย ไงล่ะวะ ห้องไกลโอเคขอนอนห้องห้องเจ้าแล้ว ตอนเช้าสิมื้อ อยู่ในเมืองเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวก็ลงมาแล้ว เดี๋ยวจะย่างลงไปข้างล่างเลย นี่อยู่ตรงเทิง นี่เขาอยู่ตรง เดี๋ยวจะย่างลงข้างล่างเลยเนาะ บาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามนะ เราจะย่างเข้าไปข้างในเลย เยี่ยมงามนี่ กว้าง มันน่าจะเป็นทางไทยคู่เนาะ งามดี ไอคอนสยาม เสียถือของโทรหาผู้สาว สาวคนมีผู้สาววะ นี่มาอยู่ข้างในแล้วนะเย็นเจี๊ยบเลย จะหาซื้อน้ำกิน ปล่อยคนมี เหตุงานท่านี้ดีนะหมอฮ้อน เย็นเลย อยากแบบอยากอยากได้แบบนี้วะ ไปเที่ยวนู่นนั่นนี่มีคนเบิ่ง ละเล็กละน้อยนี่ก็โอเคนะ ไม่ต้องเห็นงานนะ ไปเที่ยวก็ได้เงินสินะ สิเป็นไปได้อยู่วะ เดี๋ยวเบิ่งเสีย นี่เนาะ ครับดูได้ก็ นี่เพิ่นให้ผู้สาวมารับอยู่เนาะ ใส่หมวกเนาะเอ๊ะเจอผู้สาวแล้ว โอ้งามเลยผู้สาวเพิ่น แน่นอนว่า ฮะ ก็เหมาะกันดีนะ มาที่เฮาเนาะโอ้ย ไปมีไผ เดี๋ยวเบิ่งเขา เดี๋ยวเบิ่งเฮา ถ้าสิอยู่แล้วอยู่บ่เป็นเลยว่ะนี่ โอ้ย โอเคทุกคน เมื่อกี้นี้ผู้สาวเสียเพิ่นว่าแนะนำขึ้นชั้นเจ็ดมันจั่งม่วนเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งมันสิมีหยัง คันบ่ม่วนให้เสี่ยจัดการมาเสี่ย ให้มึงเคลียร์เลยวะ เสี่ยว่าพร้อมเสมอ ไปตามเบิ่งเทิงเลยเนาะชั้นเจ็ด ลงเทิงชั้นห้าเลย คือหังต่อนี่ไง โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ชั้นหกแล้ว ใกล้สิขึ้นชั้นเจ็ดแล้ว มาเมื่อกี้นี้สาวเสียเพิ่นว่าแนะนำขึ้นมาชั้นเจ็ดมันจะงาม ลางๆแล้วก็ว่านี่นะเพราะมันสิมีน้ำเราสิลงไปนั่งเบิ่งอยู่หั้น นั่งเล่นแถวนั้น เดี๋ยวขึ้นมานี่ก่อน เป็นจั่งใดขึ้น
คือสิสุดเลยก็บ่
สุดแล้ว นะ อันนี้นะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอก ไม่มันวิวเด้ นี่ ตัวนี้นุ่มวะ โอ้อันนี้มันนุ่มนะบ่แม่นนั่นแล้วเป็นผ้า นี่มาเบิ่งน้ำตก น้ำตกแล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่หั่นนะ โอ้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกเนาะทุกคน ไป แถวข้างนอก เบิ่งวิวข้างนอกครับ เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งข้างนอกวิวแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ช่วงนี้มันแดดเด้ น่าประมาณห้า ห้าหรือหกโมงนี่ ก็จะมีแสงน้อยๆตะเว็นสิตกสิโอ้ครับ ใช่สิครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งเลยครับ นี่แนมแปลกๆวะกูเคยเห็น โซนเดียวแม่งเหรอ คุย แนมไปทางบุรีแล้ว คันพามันใส่หู แม่ง บ่มักว่าคนบุรีนี่ โอ้ทุกคน นี่ วิวโคตรงามเลย อันนี้คือซันเซ็ตนะทุกคน งามงามเดี๋ยวจะพาเลาะ ย่างเบิ่งแถวนี้เนาะ ข้างล่างจะเป็นแม่น้ำเลย เห็นบ่ น้ำเจ้าพระยาเนาะ ช่วงเทศกาลเราขึ้นมาบ่ได้คนเต็ม ช่วงเขาจูดพลุนะ เราได้อยู่ข้างล่าง ตอนนั้น ท่าเรือก็ไปบ่ได้คนเต็มตอนนั้น ข้างล่างก็จะเป็นท่าเรือเนาะ งามเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็เรือเนาะ ได้ไปนั่งเรือลิ้นเลย ทางทุกคน มีคนงามเลย ตอนห้าโมงเนาะตอนห้าโมงน่าสิ คักกว่านี้มันแสงน้อย แสงกำลังดี ตอนนี้มันนั่งแดดร้อนอยู่ ว่าโคตรงามเลยเนาะ ต้องเข้ามานั่ง นี่สิมีเป็นเฮือนไทยเฮือนหยังไงครับ นี่ ตกแต่งข้างในมันเนาะ เฮือนไม้เฮือนหยังโอเคเนาะหลังจากเราเลาะจนเมื่อยแล้วเรามากินเฟอ นี่มีแต่เนื้อเต็มๆเลย
Dear valued customer, welcome to
เนี่ยใส่เบิ่งสิ้นนี่สิ้นแน่นๆเลยทุกคน
Wish you happiness. Have a nice day
สิ้นแน่นๆเลย
亲爱的顾客朋友，欢迎光临
สิ้นต้นใหญ่ๆเลย
请留
นี่เนาะ
圣都市，祝您
เป็นสิ้น
愉快而美好的一天。
คะน้าบ่เอาเห็นไถนาบ่เลย มี ใส่มันมีใส่พร้อมนะทุกคน แล้วก็เนื้อตุ๋น ทีเด็ดคือมักสุดเลยเนื้อ แบบลวกจิ้มเลย โอเคเนาะกินเฟอ อืม น่อมัน อืม โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ขอกินข้าวก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาเสี่ยเพิ่น มาส่งของผู้สาวของฝากเพิ่นมาแต่บ้าน มากินข้าวก่อนมา ตอนนี้อยู่ที่ไอคอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ขอกินข้าวก่อน